สาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุหะ มหาราชิกา ยักขะพันตาพันภูริโตเวสะพุสะพุทธัง อรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้านาง Vanisa ซึ่ง19 ตุลาคม 2569ขอกราบไหว้ถึง ท้าวพระภูมิเจ้าความสุขความเจริญด้วยเถิดค่ะ ท้าวปู่เวสสุวรรณโนวัดไร่ขิงนะคะ สาธุ สาธุค่ะ